โยสุกายบอดี้สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ GNgamer นะครับ วันนี้เราจะมาแกะคลัง ห้องของ GN กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอุ๊ยเดี๋ยวเรายังไม่ให้ดูนะฮะ ส่วนแรกของห้องคือส่วนขวามุมสุดนะครับ ก็จะมีสิ่งที่รกมากนะฮะ คือห้องผมมันจะรกมากอ่ะ โอเคครับ <laughs> เตียงอุลตร้าแมนนะครับกับ อะไรวะ ผ้าปูนอนของเขานะครับ แล้วก็มี เศษกองงานนะครับ นี่ก็เป็นอุ้ยมีอะไรครับออกมาไปสวยไม่อยากโชว์นะฮะ นี่ ดูนี่ดีกว่า <coughs> เนี่ย คือตอนเด็กผมบ้าดราก้อนบอลมากนะฮะ หนังเรื่องนี้ก็ หนุกดี <laughs> นะฮะ มีอะไรครับโอเค เราก็จะมาดูสิ่งประติมากรรมที่ผมได้ทำกันดีกว่า สังเกตว่านี่คือ Minecraft ครับผม Minecraft นะฮะ Paper Model Minecraft นะฮะ คือมันเป็นกระดาษนะครับ เอามาปั้นมาเป็นรูปเป็นกล่องนะฮะ สามารถสัมผัสได้ครับเนี่ย ของจริงของจริง ไม่ใช้ระบบกราฟิกหรือ 3D ใดทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่าคือทำไม่เป็นอยู่แล้วนะฮะเราดูอย่างนี้กันดีกว่า มีอะไรบ้าง บล็อกดิน1นะครับ ตุ้งสือ2ไม่เลยเตาเผาแบบไหม้กับเตาเผาไม่มี แต่เอานี้ที่ NT โอเคครับ ก็มีบล็อกต่างๆนะครับ มี obsidian มีเพชร มีอะไรเยอะแยะนะครับ ที่หลักอยู่นี่ก็คือ creeper ครับผมเฮ้ยมันสุดเลยเฮ้ยชอบมากนะฮะ เฮ้ย แล้วก็มีวัวกับอะไรอะ นกนะครับ แล้วก็มี creeper ขนาดย่อม แล้วก็มี slime นะฮะ อยู่บน piston และนี่เกือบไม่เห็นนะฮะ โอ้ ตัวละครใน Minecraft ตัวยงนะครับ พอดีมันโดนน้ำฝนนะ ผมเปิดหน้าต่างเนี้ยไว้ทิ้งไว้ แล้วฝนมันก็กระหน่ำเข้ามา แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ เป็นหลุม โอเค โอ้ย เรามาดู อุ้ย ส่วนนี้ทำให้เสร็จกันดีกว่านะ ก็ยังมีซอมบี้นะฮะ คือยังไม่ได้ต่อขาต่ออะไรเลยนะครับ นี่ก็คือ paper โมเดลกันนะครับ หากใครที่เคยดูช่องของ Stick Man แล้วนะครับ ก็จะได้รู้ว่า paper gun เป็นไง ชิ้นใหม่ครับผมนี่ เราดูชิ้นนี้บ้างดีกว่า M4 1นะฮะ โอเค นี่ ในนี้ก็ยังมีสปริงอยู่นะครับ เพื่อเป็นการกด ตอนกดแม็กมันจะได้หล่นนะครับ แล้วก็แปะ โอเคครับ มันหล่นครับ แล้วก็ไอ้ปุ่มนี้จะได้กลับคืนนะครับ แล้วเราก็สามารถดันเข้าไปล็อกได้ อุ๊ย ใส่ผิดด้าน โอเค แปะ โอเค เข้าล็อก ไม่มีอะไรโชว์นะฮะ <coughs> ผมเป็นประเภทชอบปืนชอบอนิเมะอะไรประมาณนี้นะ ดูส่วนอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ เจอแล้ว เรามาดูรูปผมตอนเด็กกันเลยดีกว่า ดีดี วีน่ารักอะโอ้ยตัวเล็กนะฮะ รูปนี้ถ่ายมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ยอ๋อจำเถอะโอเคครับ นี่ก็ ตั้งแต่โตมานะฮะเดี๋ยวผมขอหยิบนิดนึง นี่ โตมาอีกหน่อยโอเค แล้วก็ นี่ โคตรหล่อเลยนะฮะตอนผม ประมาณป.1 ป.2 นะไปถ่ายรูปที่ห้างเล่นโอเคมีอีกไหมเนี่ย โอ้โห โย นี่เอ้ยมีดีนี่เดียว โอ้คงยังเห็นนะฮะ คือรูปในผมปัจจุบันก็ไม่อยากจะเปิดเผยหน้าตากับอายุนะฮะเพราะว่า มันจะทำให้อะไรเรตติ้งอาจจะลด นะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย มันมีอะไรอีกโอเค คือก่อนที่ผมจะไปทำ paper model แบบนั้นนะโอเคผมมีนี่ไม่เกี่ยวไฟ คือผมชอบปืนอะโอเค นี่ผมก็จะทำไอ้พวกปืนกระจุกกระจิบก่อนนะฮะใช้กระดาษ A4 แล้วก็ paper แกะ แปะนะครับ เดี๋ยว ลำบากมากนี่ตอนชักปืนก็ยังมี นี่ไอ้นี่เปิดด้วยนะฮะ นะแก๊ปโอเค นี่เป็นพื้นฐาน paper model เลย เย้คือว่างๆผมจะทำคลิปสอนแฟลชบ้างดีกว่านะฮะ คือผมก็มีด้านความรู้ด้านแฟลชอยู่เหมือนกันนะครับแบบพี่ออยนะฮะลีโอพาวบาร์หรือลาเบเกอร์นะครับ ไม่มีเลยถ่ายเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ bye bye ไปแค่นี้นะครับผม โยสวัสดีครับ